แต่ฉันแกล้งคนนี้บ้าง เราจะห้ามบอกเขานะว่าเรา stream สวัสดีจ้าคนสวย เธอ แล้วคือตั้งแต่มีฟงมีแฟนติดสายไง โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนในไอดีค่ะ
ใช่อ่ะ
ไม่รู้ใครชวนหมด
จริงเหรอชวนหมดไม่สนเลย
ใช่ค่ะเจเจยัง stream อยู่ไหมคะ
เจเจไม่ stream แล้วค่ะ
โอเคถ้างั้นเลยค่ะ
อ๋อโอ้โหเก็บกดมากเลยใช่ไหมเมื่อกี้ เจเจไม่ได้ stream
อยาก stream บิน
ใช่ พูดได้เลยเต็มที่ค่ะ
แม่มัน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 ไม่ได้นอกใจพี่แค่ครั้งเดียวเด้โอ๊ย
เออ
กันบ่อย
เออ
แต่ก็เป็นเหตุไหนแฮโอกาสมัน
เออ
เต็มที่เลยจ้า
เต็มที่เลยจ้า
ใช่นี่คือลิงกันเลยโอ๊ย
สวัสดีค่ะ
เราสุ่มก็ได้หรอกมั้งถ้าเราไม่มีเพื่อนเล่นอะเนาะ
ขอบคุณของขวัญจากคนน่ารัก
ได้ค่ะ
หรือจะมีใครเล่นแซดโลกแซดโลกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครออนเลย แชทโลกน่ากลัวค่ะเจเจเผื่อ
ขอบคุณของขวัญจากคนน่ารัก
จริงปะ
เขาเล่นโปร
ผมผม
เผื่อเขาเล่นโปรแล้วเราไปทีมเดียวกัน เรามีสิทธิ์ติดร่างแหได้ง่ายๆเลย
เอาเหรอหมายถึงแชทโลกที่แบบเวลาคนไอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนถ้าเขาเล่นโปรแล้วเราเหมือนเราไปทีมเดียวกันนะคะเขาจะมองว่าเราเอาโปรมาแบกหรือเป็นทีมเดียวกันทันที
เออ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  อ๋อแต่แต่ว่าถ้าเราสุ่มยังดีกว่าอย่างนี้ใช่ปะ
ถ้าเราสุ่มไปเจอโปรค่ะระบบมันจะรู้อยู่แล้วค่ะว่าเราไม่ได้ไปกับโปรใช่
อืมโอเคโอเคเข้าใจละ อ่ะเอาน้องในแคนมาเล่นก็ได้
เราไปซื้อแคนดีกว่า
อย่าบอกนะว่าไม่ได้บอกเขาว่าตรีม ห้าร้อยห้าสิบห้า
อันตรายเนาะแบบนี้น่ะเนาะ โอ้ แล้วมันจะเล่นโปรอะไรวะเห็นแต่เขาบอกว่าโปรเห็นแต่เขาบอกว่าโปรระบาด
แชทโลก พี่ขนาดเมื่อวานในแบงค์สุ่มไปเล่นสี่สี่ธรรมดายังเจอโปรเลย
อืมอย่างนี้เราก็จะ
เดี๋ยวนี้โปรเนียนค่ะ
แล้วแล้วเราเราจะแบบไปต่อผู้ชายได้ยังไงอะถ้างั้นอะ
อืมนั่นสิค่ะ เศร้าอะไรแบบเนี้ย
เศร้าเลยปัญหาแบบนี้
ใช่ค่ะ เมื่อวานโต๊ะเขาปุ๊บเขาไม่เข้าเกมเลยนะคะเจเจ
เอาจริงเหรอ
ทำไง
เขาเป็นอะไรวะ
เอาก็ตอนเมื่อวานที่หลุดไงคะ
เขาเออใช่จริงๆอ่ะเขาแกล้งหลุดเลย
กัน
เขาแกล้งหลุดพอจบเกมปุ๊บเขา
ใช่
พอจบเกมปุ๊บเขาไปยืนอยู่ในตี้ค่ะเจเจ
โอ๊ยเนาะหา
ใช่
งงมาก
ทำ
ที่เขาบอกว่าปล่อยแต้มแล้วครับนั่นน่ะ
เลย เออหมายถึงเขาแบบปล่อยมึงอะไปซะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
โอ้
พอเราถามว่าปล่อยแค่แต้มเหรอเขาเขาทำท่าเน็ตหลุดนะคะเจเจ
ใช่ไหมะ
ใช่
คือเรารู้เราเจนต่อโลกมาหมดแล้ว
ใช่ปล่อยให้เราสามคนเผชิญชะตากรรมปล่อยให้ผู้หญิงตัวเล็กสามคนเผชิญชะตากรรมอยู่ได้ไงใน่แมปตั้งกว้างใหญ่ไพศาล
จริง ใช ใช่ถูกต้องแล้วเขาเป็นผู้ชายคนเดียวในเตี้ย
ใช่ค่ะใจร้ายว่ะ
ใจร้ายบางทีอ่ะ
ใช่ ผู้ชายบ้าผู้ชายหำเหม็น
อุ๊ย <laughs> แล้วรู้ได้ไงไปดมตอนไหนก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เดาเอาค่ะความน่าจะเป็น
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
มาความน่าจะเป็น
ใช่เพราะ
สไตล์
ถ้าแบกล่ะถ้าถ้าสมมติว่าแบกความน่าจะเป็นเป็นอะไรคะ
ว่าเราไม่ค่อยแจกไม่ค่อยจะอัด อะไรนะคะ
ถ้าสมมติเราเขาแบกเราจนได้แบบเอ่อ เอ็ม วี พี อะไรอย่างเงี้ย ความน่าจะเป็นคืออะไร
ผู้ชาย ไอ้เต้าผู้ชายหำหอม
อุ้ย
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เจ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 เลยจะกลัว ไม่เอาไม่พูดปิดไมค์แล้วจะตั้งใจละ
ไม่เอาไม่พูดดีกว่า ใช
แบกจากแกรนไปไดมอนด์
่
ตั้งใจเล่นเกมละ
ใช่ ถูกต้องเราจะตั้งใจเล่นเกม เพื่อเราจะฝึกฝีมือไปแบบผู้ชายได้ ว้า
ใช่ เราไหวจะช่วงนี้ไม่ค่อยผิวเลย
มา
เขาไม่รู้จริงอ่ะ
ค่ะเจเจ
มันเป็นยังไง
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
ได้ปืนแล้ว
ไม่ค่อยได้ติ้วนิ้วไม่ค่อยผิว
ห้า
อ้าตายแล้ว งั้นเธอต้องทำบ่อยๆนะคะ อะไรอย่างเงี้ย
นิ้ว นิ้วแข็งค่ะนิ้วอ้วนนิ้วเบียดอ่ะเจเจ
<laughs>
ขำสะใจมาก เลย
มีตัวหรือเปล่า
ไม่แปลกค่ะที่ผู้ชายกลัวขนาดเรายังกลัวตัวเองเลย
ขำอร่อยจัดห้าร้อยห้าสิบห้า
ไปที่คลังแสง
เธอไม่ต้องกลัวเราเพราะว่าเรากลัวตัวเองให้แล้วไม่ต้องกลัว
ใช่ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้พิมพ์บอกว่าขำอร่อย
เอาไปกินกับข้าวไหมคะ
ขำอร่อยมากลูกผมตื่นเลย
เอาไปกินกับข้าวไหมคะ
ใช่ แซ่บนะคะบอกเลย
จะ ข้าวหรือจะกินเขาเลือกเอา
เอ้ย แล้วก็เลือกเอาแล้วกัน
ใช่
ลูกหมีลูกหมีนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
เรียบร้อยน้องเบนตื่น ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สมัยนี้ดูไม่ออกส่วนมากผู้หญิงไม่ตกผู้ชาย
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อดเล่นไปดูลูกต่อ ห้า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 
ใช่ เอ๊ะ
มีตัวหรือยังคะ มีผู้ชายวิ่งผ่านเรายัง
ยังค่ะ
บอกเลยว่าจะเก็บให้หมดเลยเพราะผู้ชายใน Free Fire เนี่ย
ใช่ เก็บใส่กระเป๋ากลับ
ใช
How to กลั้นขำ
บ้านเลย
่
ในเหตุการณ์นี้
เราจะเก็บกระเป๋า เอ้ย ไม่ใช่ เราจะกำลังพูดเก็บกระเป๋าแต่ผู้ชายไม่ใช่
ของอยู่นี่
โอเคขอโทษทีค่ะ ระบบรวน
ไปตรงนั้น
แพ้เสียงในหัว
ใช่แพ้เสียงในหัว
ใช่ค่ะ
โอ้โห เฮ้ยมีตัวยืน airdrop
ซ้ายมือซ้ายมือมีตัวหลุด AirDrop
ที่นี่มีสลิง
มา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 
ดับเบิลยู สองแปดหา
โอ้เค
อาชาลีโอ
ตัวไปเขาเปลี่ยน
เออ
ไหนดู
ปล่อยโดรนใส่เขาแต่เขาปล่อยโดรนมาก่อนอีก
ไปตรงนั้น ใช้ skill
ของเขา
นู่นอยู่ทางเทิง
ค้นหาและทำลายเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปพึ่งให้น่าจะได้อยู่
ดาว
ว้ายผู้ชาย
ถูแล้ว
ตรงไหนคะ ผู้ชายอยู่ไหนเจเจอยู่ในบ้านเหรอคะ
ไหมก้องแปลงแปลง
ใช่ค่ะผู้ชาย
ไปแล้วไปแล้วกำลังเสริมไปแล้วกำลังเสริมไปแล้วเออเลิศ
เลิศมาก เย้ยผู้ชายเสื้อแดง
ไป
ขอบคุณครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไอ้ป๊อปทำอะไรกันก่อน
แต่เธอจะอยู่ไม่ได้แล้วทำไมไม่มา
โอ้โห มีใครปล่อยไฟมาคะนะใครเติมไฟมาน่ะ
ไหนคะ
มีคนเติมไฟมาใช่ใช่ตรงนั้นค่ะ
พบศัตรูแล้ว
เติมไฟมาเฉย
ไฟแรง
<laughs> เขาเติมไฟมาโอ้นั่นไง
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
สองตัวนะคะ มีหนุ่มคนหนึ่งที่มักเติมไฟค่ะ
เห็นเอามันหลับแม่ ห้องนู้น ห้องแม่
ลูกหมีระวังไอ้วอลเหลืองยังอยู่ เห็นไหมจุดสี
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ส้มๆ เอ่อเท้าขึ้นนะคะ คุณประพิมพ์
ปืนกระเป๋าโป้
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ลูกหมีเห็นปะ ทำไมปืนพี่มันเบาขนาดนั้นวะ
เท้าขึ้น ลูกหมี
เออตายแล้วที่เถอะ ลูกหมีฉันขอโทษนะ
มีตัวออกมาจากโกดังเนาะป้าพิมพ์ ดาวค่ะดาว
ข้างในครับ ลูกหมีข้างใน เก็บเสียงอยู่ซ้ายมือด้วย
เท้าขึ้น เท้าขึ้น ลูกหมีเท้าขึ้น
ลูกหมีสองตัวลูกหมีระวังเธอโดนลุม
ขอของหน่อย
ปืนฉันก็มีแต่ฝั่งกากทั้งนั้นเลย มีตัวขึ้นข้างบนนะลูกหมีระวังนะ
เล่น เอ เอ็น ในแมตช์ใหญ่คือแบบใดนิ
ข้างบนเหรอคะข้างบนเลยเหรอคะ
อืม เนี่ยข้างบนหัวเราเนี่ยมันยังชั้นสองชั้นสองค่ะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
อ๋อชั้นสอง
ไม่ได้อยากเล่น เอ เอ็น เต้าแต่คือ
หาปืนเล่นยังไม่ได้
มันหาได้พอดีเออ หาปืนดีๆยังไม่ได้ค่ะเมื่อกี้ไป
ลูกหมีโดนจากไหน
ไปเปิดประตูมาด้วย
ทิ้ง เอ ซี ให้พี่ไม่เก็บอะอยู่ข้างๆพี่เลย
เท้าขึ้นค่ะพี่ป๊อป
ฮะ
เฮ้ย มันโดนใครอ่ะ
อะไร
โอเค ลูกมีเลิศ
มีอีกไหมข้างล่างไหมไอวอลข้างล่างไหม
อะไร มันต้องไปต้มเหรอ
ฉันจะเปลี่ยนปืนวะ เอเคป่ะเอซีก็ได้ป่ะ
มีตัวมีตัวมีตัววิ่งเข้ามา มีตัววิ่งเข้ามา เอ ดับเบิลยู สองสี่ศูนย์ไอวอลแดงดำ
โอเคโอเคโอเค โอเค ได้เลย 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 ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บเท้าขึ้นค่ะ เท้าขึ้น
จะตาย
ขอของหน่อย
ตายยัง โอเคงานศพตั้งชื่อเลยค่ะคุณซู
ดาว
ฉันจับงานศพให้คุณนะคะ
เอ้ยวันนี้มาว่ะ
มาว่ะวันนี้
ผู้ชายคนไหนต้องการให้แบกไหมคะ
นี่ เดี๋ยวหาให้ โอเคป่ะ
จะแบกแบบตั้งใจ
เช
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตัวเองตายได้ผู้ชายห้ามตายฝั่งนี้ค่ะ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ
ตาย ตาย เอ เอ็น เบาว่ะ
เบามากค่ะเจเจ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
เดี๋ยวเจ๊เปลี่ยนละเปลี่ยน เอ ซี
มีตัวกระโดด มีตัวกระโดด
อยู่ใส่
บนหัวทั้งเทิง
ข้างเทิงโอเคได้เลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย พบศัตรูแล้ว
อัน มันเบิ่งไม่เห็นแม่
บนหัวเราก็มีนะ เท้าขึ้นเท้าขึ้น
โอ้โห ซ้ายมือก็มี
ตรง mark ค่ะ ตรง mark mark เลย
ว่ายตายแล้ว
mark ฝั่ง เอส อี
แก
เดี๋ยวลงชุบ เดี๋ยวลงชุบ เดี๋ยวลงชุบ
ฉันชุบได้ ฉันชุบได้ โอ้
โอเคค่ะ
โห
อยู่ข้างบนเนี่ยเจเจสองตัว
โอเค ใจเย็นๆนะ
ไอ้สัตว์อย่างที่
หมายถึงบอกตัวเองเนี่ย เอา เอา มันยังนี่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ค่อยชอบเล่นแถวนี้เลยว่ะ
กำบังมันมีตัวอยู่บนหลังคาอีกตัวหนึ่ง มันตอดเราได้
ใช่
ลูกหมีไหวไหมน่ะ
ลูกหมี
โอ้ อาลูกหมีกดตายเดี๋ยวพี่ชุบ
แม่บอกว่าอะไร
กดตุยเลยกดตุยเลยลูกหมี
เดี๋ยวค่อยลงเอาใหม่เดี๋ยวพี่ช่วยลุม
เขาที่ไหน
กดตายหน่อยค่ะ ไป เดี๋ยวไปเอามัน เจเจระวังข้างบนฝั่งข้างหลัง หมด
อุ้ยตายเลยค่ะเจเจตึงปะ
สมสมนาเจเจตึงค่ะตึงมาก
สมหน้าเจเจตึงตึงมากเลย ว้าวว้าวว้าว นี่แหละชมกันเองอยู่แค่นี้ละ
ข้างบนยังมีนะคะ ใช่
โอเค
ใครมันจะมาเก่งเท่าเจเจกูวะ
ใช่ปะก็อย่างนี้ไงอือ
ใช้ skill
ใช่
หือ
ค้นหาและทำลายเลย
กอดอกเลย
ทั้งเทิงทั้งเทิง
อ่ะข้างเทิงค่ะเจ๊กำลังไปเจ๊เจ๊กำลังไปเห็นจุดล้อเห็นจุดล้อ
ทั้งเทิงหลายเติบมากเลยค่ะ
อ่ะตุยแล้วค่ะว้าวอุ้ยซ้ายมือจากไหนอ่ะ
มีอีกค่ะมีอีก
ข้างเทิงเหรอ
มีอีก มีอีกทางเทิงหลายเติบเลย
โอเคเห็นแล้ว ปาร์ตี้โถ โอโอดาโอดาโอดา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ยิงเลย
ขอของหน่อย
เราเป็นทีม ทีมเวิร์กถึงมันจะไม่ค่อย work ก็เถอะ
อ๋อ ทำไมทำไมน้องสาวพูดอย่างนี้อ่ะ
เอาเมื่อกี้ เมื่อกี้พูดอะไรออกไปคะ
ไอเสียงในหัวดังมากเลยค่ะ
วัวค่ะ
โอ้ตายแล้ว
ขอโทษ ขอโทษค่ะ
โอ้โห
so sorry
ไม่ตุยอะค่ะเจเจใส่ไปสองนัดไม่ตุยเลยกระสุนเจมันต้องอาบอาคมแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
อยู่นี่อยู่ที่บ้านนี้ตัวผู้หญิงค่ะไม่ค่อยสวยเท่าเรา
พบศัตรูแล้ว
ใช้ skill ค้นหา
งั้นฆ่ามันค่ะ
โอเคค่ะ
และทำลายเลย
เสื้อแดงๆค่ะไม่สวยไม่สวยไม่สวย
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย
ให้เขาไปกดหน้าล็อบบี้ใหม่เลยปะล่ะ ใจเย็นใจเย็นฉันเห็นคนไปหาเธอนะมารี
ค่ะเจเจ ช่วยน้องยิงฝั่งนี้อยู่
ผู้ชายกำลังวิ่งหาไม่ชอบเหรอ อ้า ไอพิมพ์ชุบได้ปะ
ชุบกันได้ไหมคะ
เดี๋ยวฉันฉันดูก่อนฉันดูก่อน
ชุบไม่ได้เดี๋ยวน้องไปชุบ
ชุบเลยค่ะเตรียมตัวเลยค่ะ เหมือนเขากำลังซ้ำหนูพิมพ์อยู่อะ เรียบร้อยละ
วิ่งเข้า วิ่งเข้าวงมาสองตีเลยค่ะ ฝั่งที่เรายิงเมื่อกี้ ดาวตัวหนึ่ง หมด
สี่ตัวค่ะตรงนี้
โอเคค่ะ
ตรงเจเจอ่ะ
เจเจค่ะ
อ่าทิศหนึ่งเก้าห้า
เราเอาไงคะ
สี่ตัว
ไปดักมาในวงไหม
ดักเลยค่ะพวกหนูดักเลยค่ะเจเจอยู่ข้างหลัง
เยอะมาก เยอะมาก
ใช้ skill
ใช้ skill
เวอร์
ค้นหาและทำลายเลย
ค้นหาและทำลายเลย
มันยังอยู่ที่เดิม
ยังเหมือนเดิม ยังไงก็ยังอย่างนั้น
เจยิงมันไม่ได้ว้าย
โอ้โอ ชุบไม่ได้กดตายค่ะ กดตาย
ขอบคุณนะ
เจเท้าขึ้น
ขาวขึ้นเลยเหรอ
กดตายหน่อย กดตายหน่อยค่ะ
กดตายให้หน่อยได้ไหมทุกคนจ๋า
เดี๋ยวอัญเชิญ
โอ้ว้าวสิบห้าแล้ว
เจเจเล่นก่อนนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตายยังตรงเนี้ย คนสวย ว้ายข้างบนค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะตายก่อน ไม่เข้าวงกันเหรอวะ มารีหนูชุบได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ข้างบนข้างบนกดเจเจเล่นเจเจเล่นวงแรงแล้วเจเจข้างบนกด
ใช่เหรอ ได้
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
เจเจปล่อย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 
หนูกดตุยเลย หนูกดตุยเลยเจ๊ชุบตรงนี้ อย่างน้อยก็มีหนูเข้าวงได้ โอเค ไป
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนฉันตายแล้ว ฉันตายห่าแล้ว ฉันตายจริงอ้า
วงแรงมาก
<laughs>
มันรอเข้าวงพร้อมกันนะคะ
เออ จริง
มีมีอัญเชิญตรงไหนอีกไหมคะ
อ่า เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ตายเดี๋ยวดูให้ โอ้โห น่าจะไม่มีแล้วตรงเนี้ย
เนี่ย
คือไกลอะ
ไม่ใช่เยอะมาก
โอ้โห ผู้ชายเยอะมาก โอ้โห แล้วมันเอาแต่ไอ้เขียวกันทั้งนั้นอะ
ผู้ชายบอลนะหนู ชมพ่อชมแม่
ผู้ชม เยอะมากแม่ มารี
ค่ะ
ไปละ พี่ป๊อปไปหากับข้าวกินก่อน เดี๋ยวมาเล่นใหม่
โอเคค่ะ
แล้วก็จะบอกมารีว่าเมื่อกี้ stream ตอนนี้ก็ stream ทุกคนค่ะ ลงไลฟ์ก่อนนะคะ
เอาดีๆ
<laughs>
เอ๊ะ
ขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณใจส้ม
เจเจแกงเวอร์
ทุกคน
เจเจแกง
ทุกคนพี่ป๊อปลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ โอเคบ๊ายบาย
ก็ยังว่าอยู่เหมือนเจเจยังไม่ลงไลน์นะ